Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่เราอยู่กับ Special Force กับปืนที่มีชื่อว่านี่ผมจะเล่นเดททองนะครับ มันชื่อเต็มว่าอะไรนะรู้สึกวันนี้แจกเจ็ดวันครับ ตามเพจหน้าเพจเลยรับไปรับมาเอา keyword ไปแลกเจ็ดวันมันเรียกว่าอะไรนะตัวเออเฮ้ยกดผิดโอเคครับเดททองแล้วกันเพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่ากดผิดวันนี้ผมก็จะมาไล่ยิงคนด้วยเดททองอันนี้รู้สึกว่าจะแรงแต่ถ้าเจอคนไม่ตึงก็อีกเรื่องหนึ่งไม่จะไม่ถึงนี่ไม่ให้ดิถ้าเจอคนตึงก็อีกเรื่องหนึ่งคนตึงอ่ะยิงแบบหน้าหงายเลยอย่างนั้นไม่ได้ไม่ไหวถ้าเจอแบบตัวเปล่าอย่างเงี้ยเออหน้านัดเดียวน่าจะจอดโอ้โหไปกันเยอะแล้วอ่ะสิบคิวได้อยู่นะเฮ้ยพี่พี่เจนโอ้โหดีได้ตัวหนึ่งดีตรงนี้เขาเป็นสไนมั้งใช่ปะเป็นไงครับเดี๋ยวหาก่อนถึงอุ้ยสองนัดร่วงเฮียโคตรแรงเฮ้ยชิบหายแล้วไปแรงมากอ่ะเดี๋ยวนะครับเหมือนมีคนมาแถวนี้ไอ้ยโอ้โหสร้างผมเท่เลยชิบหายแล้วอย่าเพิ่งมาใจเย็นๆโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวที่มันวิ่งในโกดังนี่หว่าผมก็ดักโกดังโถ่เอ้ยกลัวหลังเข้ามากเลยขอระยะใกล้ผมไม่สู้นะอืมอันนี้ก่อนโอเคครับดีเป็นสไนนะเป็นกลยิงหน้าหน้าผมหน้าหน้าหงายไปเลยอ่ะเฮ้ยเอ้ยถอยนะครับ มาดิมาดิจะจะวัดกับเดททองเหรอ ใครวะ เฮ้ย โอ้โหมันไกลผมไม่กล้าสู้ดิ ปืนเขาได้ได้เปรียบว่ะ นี่จะยิงใกล้ๆแบบใกล้เลยอ่ะ อ่าตัวนั้นไม่สู้ เราต้องเลือกบางตัวที่ตัวให้ใกล้สุด อ่าอย่างนี้ได้อ่ะอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้แต่ถ้ายังไกลๆก็ไม่เอา เป็นระเบิดโอ้โหบักให้กูเลย โอ้ยมองไม่เห็นเลย โอ้ยใครปาแฝดเนี่ย โซได้เดททอมเหมือนกัน ตายแล้ว
Double kill. Special
โอ้โหอะไรวะ เออแรกๆไปโอ้โห นี่ถ้าอยู่สกอร์ถือว่าไม่สุดถือว่าถือว่าไม่ถือว่าสวยนะ ไม่ได้ไม่สวย
Double kill.
แรงเหมือนกันนะเนี่ย แอบเล่นเดทมาคือไม่เคยยิงใครเยอะขนาดนี้เลย
Double kill.
ชิบหายหมด กดไม่ติด กดแล้วแหละกดไม่ติด เอ้ามาโถ นึกว่าไม่เห็น นึกว่าไม่เห็น เฮ้ย ที่ไม่แตกที่มันเป็นเป้าแดงวะ โอ้โหเดี๋ยวรีบยิงรอด้วย แลกมันไปครับโคตรแรง สิบลูก อันลงไปทันไหมทันไหม โอ้โหแสง อ้าว โอ้โหปาแสงไปผมเล็กเห็นก้มมาแล้วไม่เห็น ไหนวะเนี่ย กดไม่ติด อะไรวะเนี่ย ไงอ่ะ เก่งครับเก่งเก่งมาก เฮ้ย แม่งถือว่าแรงมากนะถ้าไปเล่นไปนะก็เบิกเล่นเฟสผมไม่ได้ยิงเยอะขนาดนี้ สุดยอดสุดยอด ยังใช้ได้เลยถ้าผมไม่ไม่โดนอะไรยาอ่อนนะ ว่าไปอย่างโอเคเอาไว้คลิปหน้ากันครับ ก็คลิปอาจจะเป็นคลิปอาจจะเป็นคลิปแบบท้ายๆเลยมั้ง อ่าลงนานหน่อย โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย